<laughs> เดี๋ยวเรามาลองส่องกันดูครับ นี่นะฮะ นู่นนะครับต้นไม้นู่นนะครับโอ้โห ชัดเจนนะฮะเป็นต้นไม้นะครับไม่ใช่ช้างนะ นี่นะครับอันนี้คือคลองนะครับเนี่ยคลอง คลองครับ นี่คลองครับนี่คลอง ไปตามคันนาครับนี่คันนาครับคันนาคันนาต้นไม้ครับโอ้โห อันนี้แผงนะฮะแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวส่องดวงจันทร์ครับ แม่ มันส่องได้จริงๆครับ มองไม่เห็นฮะดวงดวงจันทร์มีกระต่ายหรือเปล่านะครับนี่ฮะลำแสงของไฟนะฮะ เอ็ม สิบเก้า แอร์ฟอร์ซ ที่ทุกคนรอคอยครับ พลาดไม่ได้ครับต้องรีบสั่งมาติดบ้านไว้ครับ รีบรีบเลยฮะเร็วๆนี้นะฮะหากว่าได้ก่อนใช้ก่อนโอ้โหรับรองฮะไม่ผิดหวังแน่นอน เอ็ม สิบเก้า แอร์ฟอร์ซ จัดเลยครับ